เดี๋ยววันนี้นะคะบุฟเฟ่นะคะเราจะพามาทานอาหาร บุฟเฟ่ ทุกวันอาทิตย์นะคะ Every Sunday Buffet นะคะเป็นบุฟเฟ่ฝรั่งนะคะ คนเยอะนะคะนู่น ดูรถก็รู้ค่ะว่าคนเยอะ เราจะดูอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดูอาหารบุฟเฟ่กันนะคะเป็นบุฟเฟ่ฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ฮอทดอกไส้กรอก ฮัลโหล วัชกูวัชกู นี่ค่ะอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โปรดสังเกตตรงนี้ด้วยอาหารเหลือปรับขีดละ100ปรับขีดละ100เลยนะคะ ต้องทานให้หมดนะคะถ้าเอามาแล้ว ต้องทานให้หมด นี่ก็จะมีนี่อีก อันนี้เป็นเค้กเหรอคะ เอาขนมปัง แล้วก็นี่ค่ะอาหารจะเติมตลอดเลยนะคะ Good idea ค่ะ นี่เป็นโพเทสลัดเหมือนที่เราทำนะคะแต่เราทำจะไม่เละขนาดนี้นะคะ สลัดมันฝรั่ง คนก็เยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีสลัดค่ะมีสลัดนะคะ Hi <laughs> Where you come from? Where you come from? ฮะฟันโอเค Good ไหมคะลุงเขาชิม290ต่อหัวค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำนะคะก็จะเป็นน้ำส้ม มีน้ำส้มกับน้ำด้วยนะคะ ก็มีนี่ เจ้าภาพคือนี่เจ้าภาพคือนี่ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> นี่โอเคเอาเข้าหน่อยเข้าหน่อย นะคะเจ้าตาโอ๊ตค่ะ มันเขามีเฉพาะ สวัสดีนะคะอยากทราบว่าร้านเรานี้เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ ร้านที่มีบุฟเฟ่ต์
ถ้า มีบุฟเฟ่ต์เหรอ
ค่ะ
ตรงนี้7 ปี7 ปี
ที่มีบุฟเฟ่ต์นี้ทำมา7 ปีนะคะเป็นที่
แต่ว่าเมื่อก่อนอยู่ในโครงการ
โครงการตรงไหนคะ
คันทรีฮิล
อ๋อคันที่โอเคค่ะเพราะว่ามันแปลกมากนะคะเป็นบุฟเฟ่ฝรั่งนะคะไม่เคยเห็นนะคะรายการต่างๆเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวจะพาชมนะคะ
หมู่บ้าน
นี่ค่ะลุงเราตัก น่ะฮามังเงี้ยทิ้งยูเซฮาซัมเมนดูลีก็
Ja. Pølse.
เซอร์แล้วก็เป็นอีกที่หากรอบๆไปแล้ว
Hæ?
หากรอบๆไปแล้ว
Jo, jeg har
เดนาพอกกันแล้ว
Ja, jeg vet ikke.
เออยูโมเวลแค่หามังเงี้ยทิ้ง อาหารหลากหลายมากเลยค่ะ ยังมีหลายอย่างให้ซื้อกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะ มีหลายอย่างสำหรับขายด้วยนะคะ Camel butter เปิดให้ดู สวิตลักสเต็ก ขยันมากมายค่ะเจ้าของค่ะ ถามทางนี้ดีกว่า พี่ขอถามหน่อยร้านเราเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ฮะ
เปิดนานแค่ไหนแล้วร้านเรา
ร้านเปิดมา8 ปีแล้วค่ะ 8 ถึง
ฮะ
9 ปีแล้ว
8 ถึง 9 ปีแล้วเหรอโอ้พี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยแล้วมีหลายอย่างด้วย
ส่วนมากที่รู้ก็จะเป็นลูกค้าเก่า
แล้วชื่อร้านอะไรอ่ะ ชื่อร้านอะไร
ๆร้านสวีทยุโรปบุฟเฟ่ค่ะ
ไหนตรงไหนชื่อร้าน
ชื่อร้านก็
ไม่มี <laughs> พี่ไม่เห็นชื่อร้านเธอเลย
มีอยู่
เออบุฟเฟ่ต์วันอาทิตย์นะ
มีข้างหน้า
เหรอ ไหนมาดูป้าย นี่ค่ะชื่อร้านอยู่นี่ นี่นะคะอยู่ซอย102นะคะ ร้านก็จะอยู่ตรงกันข้ามค่ายมวยนี่นะคะ อยู่ข้ามค่ายมวย นี่ค่ะบุฟเฟ่ต์วันอาทิตย์นะคะ คนเยอะอยู่เพราะว่าเป็น good idea มากเลยนะคะ พูดง่ายๆก็เป็นบุฟเฟ่อาหารฝรั่งอะค่ะ เขามี homemade ด้วยนะคะร้านนี้เห็นไหมคะ มีหลายอย่างนะคะ ผักกาดดองก็ทำเอง ทุกอย่างทำเองค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขายตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย Tack för maten ยันทินยันทินบัจกูล เก๋ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะตาโอ๊ต อ่ะ How long time in Thailand How long life in Thailand แล้วกัน <laughs> โอเปอร์ Tusen tack ก็ยัง
Yeah,
<laughs>
100.
ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะเก๋ bye bye ค่ะ bye bye นะคะ ขอบคุณนะคะ เจ้าภาพค่ะ